Vlog หนึ่งวันตะลุยตลาดปัฐวิกรณ์ ตลาดตั้งอยู่ซอยนวมินทร์เจ็ดสิบสองค่ะ มาถึงตลาดประมาณเที่ยงพอดี แวะทานข้าวมันไก่เติมพลังก่อนเดินเลยค่ะ ร้านอยู่ตรงข้ามตลาดเลย น้ำจิ้มตักเองได้จุกๆ น้องชอบมาก ดูทำหน้า ร้านนี้เขาให้เยอะจริงๆนะ ตามภาพเลยค่ะ อิ่มแล้วก็ลุยเลย แวะชมพระเครื่องสักหน่อย
อยากจะบอกว่าอากาศตอนนี้ก็คือ ร้อนสุดสุด อิงไหม บอกบรรยากาศหน่อยดิ ร้อน แค่นี้หรอ นี่สร้อยน่ารัก ห้าสิบบาท ถ้ามีเสื้อน่ารักน่ารักเราก็จะสอยกลับ
ที่นี่ค่อนข้างมีของหลากหลายนะคะ
เรารู้ว่าเพื่อนๆอยากดูว่ามีอะไรบ้าง
ที่นี่มีพระเครื่องก็หลายร้านอยู่นะ แต่ว่าต้องคนที่ดูเก่งๆ ดูแม่นๆจริงๆ
คาโก้ก็มี ร้อยยี่สิบเก้าทุกตัว
แวะมาบอกกดไลค์กด Subscribe ให้เอิญด้วยนะ ขอบคุณค่ะ
เสื้อตัวนี้น่ารักมากๆเลย มันอ่านว่าอะไร แต่ลายโคตรเท่อะ ตัวนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ ถ้าเป็นในลาวนี่สองตัวหนึ่งร้อยบาท
ราคาไม่แรงลายน่ารักเยอะต้องค่อยๆเลือกค่ะ
ได้ไหม ผลไม้ด้วย อันนี้เป็นเสื้อวินเทจ นะคะ อันนี้ เสื้อเชิ้ตลายอย่างแจ่ม ร้านหมวกแล้ว
เจอหมวกแล้ววันนี้เราตั้งใจมาดูหมวกเท่ๆ มียี่ห้อกลับบ้านสักใบสองใบค่ะ
ไปละ แปดสิบบาท
แปดสิบบาทจ้า
มีหลายราคา นี่สามสิบห้าบาท เราขอคุยแป๊บนึง
เจอแล้วหนึ่งใบเท่ๆ น่ารักไหมคะ ของยี่ห้อ K-Swiss ค่ะ ใบนี้แปดสิบบาท อันนี้ใช่ลายเซ็นคนดังไหม ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะ เราไม่รู้จ้า เราได้น้องเคมาหนึ่งใบจ้า
ไปต่อจ้ะ เสื้อขาวยี่สิบบาท เสื้อยี่สิบจ้ะ คละคละกันไป นี่ก็ยี่สิบบาท
แต่เราขี้เกียจแบกขอผ่านค่ะ
ชุดว่ายน้ำ เท่าไหร่ไม่รู้อะ สี่สิบหรอ
พระเครื่องและเครื่องสำอาง ลิเวอร์พูล พระเครื่องหลากหลายสำนัก กระเป๋าก็ไม่น้อยหน้าเสื้อผ้านะคะ มีหลายแบบหลายราคาหลายสไตล์ค่ะ จะเป็นสะพายข้างหรือเป็นกระเป๋านักเรียนสะพายหลังก็ต้องมาเลือกเอาค่ะ แอคท่าเลือกแต่ไม่ซื้อนะคะ
หลายราคา อันนี้ไม่ติดราคา นี้หลายราคานะ มาโผล่อีกโซนหนึ่งแล้วมีรองเท้า นี่ห้าบาท ห้าบาทก็มีห้าบาท รื้อไหม อ้าว นี่รองเท้า ของวินเทจ ได้อะไรมาคะ โชว์หน่อยค่ะ
คุณยายคนขายน่ารักมากร้านนี้
นี่ โอเค อัดยายไปด้วย นี่ ร้านนี้นะคะ อยู่ตลาดปัฐวิกรณ์ และไอเทมเพียบเลย มาแล้วจ้า อีกทางเข้าหนึ่ง อุ้ย นี่ นี่ร้านก็
แบบว่าเยอะจนตาลายไปเลยค่ะ เลือกไม่ถูกเลยจ้า เพื่อนๆถ้ามาต้องมานั่งเลือกดูนะราคาไม่แรงค่ะ แปดสิบบาท เก้าสิบบาท หรือร้อยต้นๆ แล้วแต่แบบ
และพยูนน้อย
ของที่เราชอบมักราคาสูง ร้านรองเท้ามือสองก็เยอะ
สวัสดีครับ
ร้อนมากๆ ขอฟาดน้ำเย็นสักแก้ว รีวิว อันนี้เป็นหมวกที่เอิญได้มานะคะ ในราคา แปดสิบ บาทของ K-Swiss มือหนึ่งน่าจะอยู่หลักร้อยไม่เกินพัน ประมาณนี้ รองเท้านะคะ เอิญได้มาเป็นของ Adidas นะคะ ตามรูปเลยมีรุ่นของ Yeezy กับรุ่นสีดำไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรนะคะ รองเท้าเป็นของแท้แล้วก็สภาพดีมากๆ ได้มาในราคา อยากรู้ไหมคะ กดไลค์และคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวเอิญจะบอกค่ะ น้องยังดูใหม่อยู่เลยจ้า แล้วก็ได้ถุงเท้ามาอีกเพียบเลยจ้า ขากลับบ้านมีคนเจอแอร์แล้วสลบด้วย
อิง น้องอิง
ขอจบ Vlog หนึ่งวันปัฐวิกรณ์ไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ